หน้า MR ตลาดเจริญศรีครับแล้วบิ๊กซี น้อยแล้วก็ โลตัสน้อยนะครับนี่ มาดูลูกชิ้นยืนกินนะครับ โอ้โหกำลังลุมกันเลยครับนี่ นี่
ค่าน้ำได้บ่
กำลังกินนะครับ
เอา5 บาท
โอ้แซ่บป่ะครับ <laughs> ก็อยู่ในกล่องแล้วกำลังกินครับนี่มีใส่ถุงครับปิ้งด้วยครับ
อร่อยครับอร่อย
โอ้โหครับ ใหญ่ลูกชิ้นนะครับ ปิ้งครับนี่
อร่อยครับผมอร่อย
ชื่อร้านชื่อร้านครับ นี่ชื่อร้านใหญ่เป็นตลาดเจริญศรีนะครับ ขายดีมากครับร้านนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มีใส่ถุงไปกินได้ปิ้งปิ้งปิ้งแบบนี้ไม้ละ5 บาท10 บาทนะครับเนี่ย
สิ่งก็มีหนึ่งก็มีครับผม
อันนี้5 บาทใช่ไหม
ใช่ครับผม
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่
ลูกใหญ่10 บาทครับ
10 บาทฮะ10 บาทครับลูกใหญ่ ไอ้ชิ้นปลาแล้วก็ฮอทดอกครับ5 บาทขาย5 บาทครับโอ้โหแบบนึ่งครับ นี่แบบนึ่งครับ แบบนึ่งนี้เท่าไหร่
หนึ่งไม้ละ5เลยครับ
ไม้ละ5เองบาทโอ้ยไม้ละ 5 บาทเองครับนี่
ขายถูกๆครับผม
ไม่แพงครับไม่แพง
ขอกินที่บาทเนี่ย
ตลาดเจริญศรีนะครับ
เดี๋ยว
ใหญ่ลูกชิ้นปิ้งครับ
ใช้มาไม่ละหาขอกินที่10 บาท
<laughs> เจ้าใหม่เจ้าใหม่ไงเนาะ
เขาเรื่องประชาชนอีกแล้ว
ไอ้ร้านนี้เปิดตั้งแต่เที่ยงครับถึง6 โมงครับ6 โมงเย็นก็หมดแล้วครับยังไม่ถึงค่ำนะฮะ
มันเกินนาทีนึงแล้วนั่น
ทุกวันทุกวัน มีหลายร้านนะครับแต่ว่าร้านนี้เจ้าประจำครับ ขายประจำนะครับนี่ที่ตลาดเจริญศรีจะลูกค้าติดครับ นี่ คนกำลังโซ้ยใหญ่เลยครับนี่ กำลังแซ่บเลยครับ นี่ยืนกินครับ นี่ ไอ้ที่อื่นไม่มีนะจังหวัดอื่นไม่มีครับมีจังหวัดอุบลของเรานะเนี่ย นี่ ตลาดเจริญศรีครับ มาเรื่อยๆครับยืนกิน มีผักด้วยครับผัก อีโม่ง กระหล่ำ
ครับผม
กระเทียมพริกโอ้มีครบแล้ว
กินผมบอกครับหรือกินอีกใช่ ครับผมเลือกเลยครับ อันนี้ครับ ใส่ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดเลย
น้ำจิ้มรสเด็ดครับผมอร่อยอร่อย
นี่เจ้าของร้านครับเจ้าของร้านการันตีครับตามป้ายเลยใหญ่ลูกชิ้นปิ้งสมุนไพร คนก็ลุมครับตั้งแต่เที่ยงจน6 โมงแล้ว ตลาดเจริญศรีนะครับผม มารีวิวร้านลูกชิ้นปิ้งครับยืนกิน ยืนกินลุมกินนะฮะ นี่ ที่รีวิวร้านนี้คือร้านอร่อยครับคือ รสชาติลองกินดูแล้วมันอร่อยดี
ครับมาเลยครับ
ลุมก็ ยืนกินนี่มีไม่กี่จังหวัดนะครับ ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์นี่แหละตรงนั้นก็ไม่มีแล้วจังหวัดอื่นโคราชก็ไม่มีนะ ยืนกินแบบนี้
ร้านนี้ละเอียดครับผม
ใครไม่เคยเห็นลูกชิ้นยืนกินครับนี่ นี่นี่นี่กินอย่างนี้ครับแล้วยืนกินอย่างนี้ครับ
เนี่ย
ใครอยากกินน้ำก็
5 บาทครับผม
มีบริการฟรีครับผม อันนี้เกี๊ยว